ค่ะพี่เพ็ญสวัสดีสวนหลังบ้านจ้าวันนี้ ก็ หลังจากที่โดนพิษโควิดตลาดปิดหมดเนาะ พี่เพ็ญก็เลยจะเริ่มหันมาปลูกไม้ยืนต้นแล้วก็ จะ ทยอยเลิกปลูกพืชล้มลุกนะคะเพราะว่าคนงานก็หายากแล้วก็เหนื่อย ทำงานทำแล้วทำอีกคือไม่จบไม่สิ้นนะคะมันต้องปลูกต้องปลูกตลอดเวลาก็เลยเริ่มด้วยอายุเยอะด้วย <laughs> ด้วยหลายๆอย่างพี่เพ็ญก็เลยเริ่มที่จะหาไม้หลักมาลงเนาะก็ เป็นแนวทางที่พี่เพ็ญคิดไว้นานแล้วล่ะค่ะแต่ว่าทุนมันไม่ค่อยมี แล้ว พอดีสั่งฝรั่งกิมจูน้องเขาไว้100 กิ่งทีนี้เขาส่งมาตายหมดเลยรากมันไม่มีก็ได้เหลือ25 ต้น <laughs> ก็นี่แหละค่ะได้มาลงสวนหลังบ้าน แปลงตรงนี้พี่เพ็ญจะใช้ทำเป็นต้นพันธุ์นะคะจะเน้นต้นพันธุ์เพื่อที่จะขยายไปแปลงใหญ่ เคล็ดลับการทำเกษตรนะคะพี่เพ็ญจะบอกนิดนึง ก่อนหน้านี้พี่เพ็ญเคยซื้ออะไรแบบ เกินตัวค่ะ คือซื้อต้นพันธุ์ต้นไม้บางทีซื้อหมดหลายพันบาทเลยทีนี้ พี่เพ็ญก็อยากจะแนะนำนิดนึงถ้า ในสไตล์ถ้าพี่เพ็ญคิดได้แต่แรกนะพี่เพ็ญจะทยอยซื้อต้นไม้ คืออย่างส้มโอเงี้ยทับทิมอย่างเงี้ยทับทิมสยามพี่เพ็ญก็จะซื้อต้น2ต้นพอแล้วก็มา ขยายเอาเองซึ่งเราสามารถเรียนรู้การขยายได้ตาม ช่อง YouTube นี่แหละค่ะก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนี่แหละเคล็ดลับ ก็นี่แหละค่ะพี่เพ็ญก็ ปลูกไว้เพื่อที่จะ ขยายต่อไป วันนี้พี่เพ็ญลงกิมจูนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้25ต้นที่รอดจาก106ต้นนะคะ น้องในสถานีเกษตรที่เป็นเพื่อนกันในเฟซแหละพี่เป็นสั่งน้องเขา ทีนี้ตัดเร็วค่ะรากยังไม่เกิด รากน้อยมากรากสั้นก็เลยแบบเดี๋ยวน้องเขาจะเคลมให้อะค่ะก็เลยนี่แหละค่ะเป็นที่มา และอันนี้พี่เป็นได้ทับเอาอันนี้ไม่ใช่ขอโทษทีอันนี้เป็นส้มโอแดงเวียดนามพี่สาวซื้อให้ค่ะ ก็ ให้มาปลูกแล้วก็มี ลิ้นจี่นพ.1หรือลิ้นจี่นครพนมนี่แหละค่ะ อีกต้นหนึ่งที่พี่ให้มาก็ จะฟูมฟักดูแล เพราะว่าเราไม่ค่อยมีทุนค่อยๆขยายไป ค่อยๆทำแล้วก็ขยายไป ก็นี่แหละจะประมาณนี้แหละค่ะก็วันนี้ก็จะปลูก ตรงนี้ให้เสร็จ ให้เรียบร้อยพี่เป็นไถครั้งเดียวนะคะเนี่ยคือทุนเราน้อยเนาะ ไม่ต้องไปหลายรอบมากหรอกก็เอาประมาณนี้แหละค่ะ แค่นี้เราก็ดูแลเรื่องวัชพืชเรื่องอะไรไป ก็ส่วนมากจะเป็นต้นข้าวโพดเมื่อปีที่แล้วค่ะพี่เป็น เมื่อฝนที่แล้วพี่เป็นไถกลบแล้วเขายังไม่ค่อยย่อยสลายก็จะเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะ ค่อยๆการปลูกของพี่เพนวันนี้พี่เพนไม่มีการรองพื้นรองอะไรนะคะ เพราะว่าพี่เพนอะ ในถุงที่พี่เพนชำอะพี่เพนได้ปรุงดินแล้วค่ะทั้งแกลบดำกากมัน <coughs> ทั้งดินร่วนแล้วก็ ปุ๋ยขี้วัวพี่เพนได้ปรุงแล้วค่ะก็เลยทั้งขี้ไก่แกลบมีหลากหลายเลยพี่เพนได้ผสมปรุงไปแล้วก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้องรองพื้นนะคะ เราค่อยมาอนุบาลเขาเอาทีหลังเนาะ ก็ รากเขาเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะแล้วหลุมพี่เพนก็ไม่ได้ขุดใหญ่นะคะก็จะประมาณนี้แหละค่ะ อาศัยว่าพี่เพนจะบำรุงเอาทีหลังก็ทำง่ายๆค่ะเกษตรไม่ต้องไปเยอะแยะมากมาย เอาที่เราสะดวก เนาะมันจะได้สบาย <laughs> ถ้าเราไม่สะดวกเนี่ยทำแบบ ให้มันยุ่งยากมันก็ยุ่งยากนะคะคิดได้ก็ทำง่ายๆมันก็จะง่ายขึ้น ก็นี่แหละค่ะจะประมาณนี้ นี่ต้นพันธุ์พี่เพนได้ฟูมฟักอนุบาลไว้นานแล้ว ก็เดี๋ยวพี่เพนขอปลูกก่อนละกันก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ